ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนิชาวันนี้เราเรียนอะไรดี
เรียนเรื่องสีค่ะ
สีนะโอเคหลายสีเลยนะคะคำแรก黑色黑色
黑色
สีดำนะคะอีกรอบนึง黑色
黑色
很好白色
白色
สีขาวค่ะ白色
白色
很好สีเหลือง黄色
黄色
โอ้ชัดมากค่ะ黄色
黄色
很好สีน้ำเงินค่ะ蓝色
蓝色
很好สีม่วง紫色
紫色
紫紫紫
紫色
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 非常好ดีมากๆค่ะสีแดงค่ะ红色
红色
很好สีน้ำตาล棕色
棕色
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 เยี่ยมเลยค่ะเป๊ะมากสีเขียวนะคะ绿色
绿色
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 绿色绿绿
绿绿
绿绿色绿色โอ้เยี่ยมค่ะ
绿色
<laughs> สีเทา灰色
灰色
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 อืมสีพิงค์粉红色
粉红色
ชมพูนะคะ粉红色
粉红色
很好สี颜色
颜色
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 โอเคสีน้ำตาลเอ้ยสี orange สีส้มค่ะ橙色
橙色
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 อืมโอเคหนึ่งร้อยคะแนนเต็มเลยวันนี้นะคะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ